คาถารักษาตัว คาถารักษาตัวนี้ได้มาจากพระศรีลังกา หลวงพ่ออานันทไมตรี อายุ 90 ปีเศษ มรณภาพเมื่ออายุ 103 ปี ได้บอกให้แก่สมเด็จพระพุทธาจารย์อาสบมหาเถระ เมื่อคราวที่ท่านพบกันที่ประเทศอังกฤษ ท่านบอกว่าคาถาบทนี้ พระธุดงค์ในลังกาใช้กันประจำ ทำให้ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายอันตรายทั้งหลายทั้งปวง คาถานี้ให้ใช้สวดภาวนาก่อนจะออกเดินทาง จะช่วยให้คุ้มครองไม่มีอุปสรรคอันตรายใดๆ ไม่มีอุบัติเหตุต่างๆ เพราะฉะนั้นควรใช้สวดภาวนาก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกเดินทาง ทางรถ ทางเรือ หรือทางอากาศ เป็นต้น คาถาบทนี้ให้ภาวนาขณะเดินทาง รักษาตัวให้พ้นจากอันตรายจากอุบัติเหตุ ความว่า Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, gacchato saraṇaṃ khemaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, evaṃ mayhaṃ bhayaṃ natthi, buddho me saraṇaṃ sadā. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, gacchato saraṇaṃ khemaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, evaṃ mayhaṃ bhayaṃ natthi, buddho me saraṇaṃ sadā. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, gacchato saraṇaṃ khemaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, evaṃ mayhaṃ bhayaṃ natthi, buddho me saraṇaṃ sadā. คำแปล พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของไตรโลก พระพุทธเจ้าประดุจพระอาทิตย์กำจัดความมืด ข้าพเจ้าถึงอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันเกษม พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยประการฉะนี้ภัยไม่มีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อ